อีกแล้วเมื่อถนนไม่ปลอดภัยท่อนเหล็กหล่นจากบนสะพานใส่รถวิ่งผ่านมาเต็มๆเป็นอีกเหตุการณ์สุดระทึกที่เกิดขึ้นบนท้องถนนเมื่อเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์น part 3ได้โพสต์ภาพเหตุการณ์ที่รถยนต์คันหนึ่งขับไปบนท้องถนนมุ่งหน้านวนครอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีก่อนเกิดเรื่องราวไม่คาดคิดเมื่อจู่ๆมีบางอย่างตกลงมาใส่รถสำหรับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ 29 สิงหาคมโดยผู้โพสต์ระบุว่าเตือนภัยเมื่อวันที่ 19 สิงหาคมเวลาประมาณ 16 นาฬิกามีท่อนเหล็กหล่นมาจากบนสะพานหนึ่งเส้นหล่นมาได้ยังไงอันนี้ไม่ทราบสาเหตุเส้นนี้มุ่งหน้าไปทางนวนครจุดเกิดเหตุฝากหน่วยงานรังสิตเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุด้วยผู้ใช้รถใช้ถนนเส้นนี้ระมัดระวังด้วยนะคะหลังจากเหตุการณ์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความปลอดภัยบนท้องถนนเมื่อมีเหล็กร่วงลงมาใส่รถแบบนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ